สวัสดีครับ ท่านสาธุชน ท่านผู้สนใจในธรรม และญาติธรรมทุกๆท่าน วันนี้เราจะมาศึกษาธรรมร่วมกันในหัวข้อสี่หลุมพราง คำว่าหลุมพราง คือหลุมที่นายพรานทำขึ้นไว้เพื่อดักจับสัตว์ เมื่อสัตว์ตกลงไปแล้วขึ้นไม่ได้ หรือเสียชีวิต เพราะมีขวากหนามใส่ไว้เต็มไปหมดที่ก้นหลุม แต่หลุมพรางในทางธรรม จะเป็นอย่างไรนั้น ทุกท่านมาศึกษาร่วมกันครับ ชีวิตคนเรา ต่างประสบกับเหตุการณ์ต่างๆในชีวิตมากมาย ทั้งที่ดี และลุ่มลุ่มดอนดอน อันเกิดจากการกระทำของเราเอง บางครั้งเกิดจากการตามใจตนเองมากไป ผลจากการกระทำ จึงไม่เป็นไปตามที่ถูกที่ควรก็มีมาก การกระทำบางอย่างอันเกิดจากจิตใจคนนี้ เพราะความไม่รู้จัก จึงเกิดผลเสียตามมา เราเรียกการกระทำนี้ว่าหลุมพราง ที่จะคอยดักทำร้ายผู้คนอยู่ตลอดเวลา คำว่าหลุมพรางนี้ในทางโลก คือวิธีในการดักจับ สัตว์ของนายพรานโดยขุดหลุมให้กว้างและลึกพอที่สัตว์จะตกลงไป แล้วไม่สามารถโดดขึ้นมาบนพื้นดินบนปากหลุมได้ ตรงปากหลุมจะมีใบไม้กิ่งไม้เล็กๆปิดบังอำพรางไว้เสมือนว่าเป็นพื้นดินราบเรียบ หลุมพรางของนายพรานมีสองแบบ คือแบบหนึ่งสัตว์ตกลงไปแล้วจับตัวเป็นๆได้ อีกแบบหนึ่งสัตว์ตกลงไปแล้วตาย โดยที่ก้นหลุมจะมีไม้แหลมๆปักอยู่เต็มไปหมด เมื่อสัตว์ตกลงไปจึงถูกไม้แหลมๆทิ่มตำจนตาย ถ้ายังไม่ตายก็บาดเจ็บแสนสาหัสแต่ในที่สุดก็ไม่พ้นความตายจากมือของนายพราน ในทางธรรมนั้น หลุมพรางคือสิ่งที่ล่อลวงให้คนลุ่มหลงจนชีวิตและจิตใจตกต่ำ ไม่สามารถพ้นจากความทุกข์ได้ ได้แก่ 1. ลาภยศสรรเสริญชื่อเสียง 2. ธาตุอารมณ์ 3. คลั่งไคล้ราคะตัณหา 4. ลุ่มหลงอบายมุข หลุมพรางอันแรก 1. ลาภยศสรรเสริญชื่อเสียง ผู้คนในโลกนี้ต่างก็ปรารถนาทรัพย์สินเงินทอง โดยมีความละโมบในจิตใจตนมากบ้างน้อยบ้าง ตามกิเลสตัณหาของแต่ละคน บางคนก็หลงไหลในเกียรติยศชื่อเสียง และชอบในคำยกยอปอปั้น หลุมพรางในเรื่องนี้ก็คือโลกธรรม8คือธรรมประจำโลก8ประการ อันได้แก่มีลาภเสื่อมลาภ มียศเสื่อมยศ สรรเสริญ นินทา สุข ทุกข์ คนตกหลุมพรางนี้เพราะถูกกิเลสครอบงำ จิตใจจึงไม่รู้เท่าทัน การที่ลาภยศสรรเสริญชื่อเสียงมาด้วยกัน ก็เพราะเมื่อมีเงินมีทอง ก็อยากมีชื่อเสียงหรือมียศมีตำแหน่งสูงขึ้นสำหรับข้าราชการ หรือทำงานเอกชนใดๆก็ตาม เงินทองก็จะได้ตามมา มีชื่อเสียงขึ้น คำสรรเสริญ ยกยอปอปั้นของคนรอบข้างก็ตามมาในความเก่งหรือความสำเร็จที่ได้รับ จนทำให้จิตใจเหิมเกริม ลุ่มหลงในลาภยศตำแหน่งที่ได้รับมา จนกลายเป็นความยึดติดในสิ่งต่างๆเหล่านั้น ก็เกิดความโลภอยากได้มากกว่านั้น จึงมักจะพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ได้มา ซึ่งลาภยศตำแหน่งชื่อเสียง แม้ว่าจะเป็นการกระทำที่ผิดมโนธรรมสำนึกก็ตาม คนที่มีเงินมีทองจากการได้รับทรัพย์มรดก ถือได้ว่ามีลาภจากการสะสมบุญบารมีของตน พ่อแม่และบรรพบุรุษมาในชาติปางก่อน ส่วนคนที่ประกอบสัมมาชีพจนร่ำรวย ก็เพราะส่วนหนึ่งได้สะสมบุญบารมีมาก่อนส่วนหนึ่ง และชาตินี้ก็สร้างและสะสมคุณความดีเพิ่มขึ้น จึงสามารถสร้างฐานะจนร่ำรวยขึ้นมาได้ ก็ถือได้ว่ามีลาภเกิดจากบุญบารมีของตนหนุนส่ง สำหรับคนที่ร่ำรวยในทางมิชอบทั้งหลาย ทั้งคดโกง คอร์รัปชัน จี้ ปล้น และแม้แต่การถูกหวย ก็ไม่น่าจะเรียกว่าลาภ เพราะได้ทรัพย์มาจากความเดือดร้อนของผู้อื่น แต่สิ่งที่จะเรียกได้ว่าเป็นลาภหรือทรัพย์อันประเสริฐนั้นก็คือ ได้ศึกษา ได้รู้ ได้เข้าใจ ได้ปฏิบัติธรรมจนแจ่มแจ้งในสัจธรรมทั้งหลายเท่านั้น อย่างไรก็ตาม คนที่ร่ำรวยในทางสุจริตทั้งหลาย ถ้ารู้จักใช้ทรัพย์ในทางที่ดี เช่นทำบุญสุนทาน ช่วยเหลือคนเดือดร้อนในหนทางต่างๆ จึงเป็นการสะสมบุญ ทรัพย์ก็จะเพิ่มพูนขึ้น แต่ถ้านำไปใช้ในทางที่ผิดธรรม เช่นเล่นการพนัน มั่วสุมกามารมณ์ ทรัพย์ที่มีอยู่ก็จะหมดไปเรื่อยๆ จนกระทั่งกลายเป็นคนจน สำหรับคนที่ร่ำรวยมาในทางไม่ชอบนั้น แม้จะทำบุญก็ไม่เกิดบุญกุศลแต่ประการใด รอแต่วันที่จะต้องชดใช้กรรมเพียงอย่างเดียวเท่านั้น โดยทั่วไปแล้วคนร่ำรวย มิใช่จะมีความสุข มักจะมีความทุกข์อยู่เสมอ เพราะกลัวว่าทรัพย์ที่มีอยู่จะหมดไป ก็ต้องหามาเพิ่มเติมให้ได้มากๆ นอกจากนี้ก็ยังมีความทุกข์อยู่เสมอ คือกลัวว่าจะมีคนมาขโมย จี้ปล้นทรัพย์สินของตนไป ส่วนคนจนก็มีความทุกข์เช่นกัน ทุกข์เพราะกลัวว่าจะไม่มีกินมีใช้ ทุกข์เพราะอยากมีอยากได้เหมือนคนอื่นเขาบ้าง จึงหาวิธีให้ได้ทรัพย์มาในทางที่ผิด คือขโมย จี้ปล้นทรัพย์ของผู้อื่น มีเรื่องเล่าว่าเศรษฐีคนหนึ่งร่ำรวยมาก มีบ้านใหญ่โตสวยงาม เครื่องใช้ในบ้านทั้งโต๊ะตู้เตียงล้วนทำด้วยทองคำทั้งนั้น ปรากฏว่ามีความสุขอยู่กับบ้านได้ไม่นานก็เสียชีวิต โดยมีอายุไม่ถึง60 ปี ผู้เล่าก็ไม่ได้บอกว่าเศรษฐีคนนี้ร่ำรวยมาอย่างไร หลังจากที่เศรษฐีคนนี้ตาย ทางการสืบทราบมาว่า เขาเคยค้าอาวุธสงครามที่ใช้ประหัตประหารชีวิตคน โดยเฉพาะในหมู่ผู้ทำผิดกฎหมาย เช่นพวกค้ายาเสพติด ซึ่งต้องมีกองกำลังติดอาวุธไว้คุ้มกัน จึงไม่เป็นที่น่าแปลกใจเลยว่าอาชีพนี้ มีสินค้าที่ใช้ฆ่ามนุษย์ ผลกรรมจึงตามทันให้ต้องตายไปก่อนเวลาอันควร พระพุทธเจ้าทรงตรัสห้ามมนุษย์ ไม่ให้ทำการค้า5อย่างที่เรียกว่ามิจฉาวนิชอันได้แก่ 1. ค้าขายสัตราวุธ เครื่องมือในทางการเข่นฆ่ามนุษย์ 2. ค้าขายสิ่งมีชีวิตทั้งสัตว์และมนุษย์ซึ่งย่อมถูกกักขังบาดเจ็บและตรอมใจตาย 3. ค้าขายเนื้อสัตว์ ซึ่งย่อมต้องมีการเบียดเบียนชีวิต โดยการฆ่าสัตว์ทั้งหลายมาบริโภค 4. ค้าขายน้ำเมา รวมทั้งสิ่งเสพติด ซึ่งมีโทษต่อร่างกายทำให้สติฟั่นเฟือน ร่างกายพิการถึงแก่ชีวิตในที่สุด 5. ค้าขายยาพิษ ซึ่งปกติย่อมใช้เพื่อกำจัดชีวิตมิใช่เพื่อรักษาชีวิต คนที่แม้จะร่ำรวยด้วยการประกอบอาชีพที่สุจริตธรรม ก็ยังไม่พ้นความตาย ซึ่งเป็นสัจธรรมของชีวิต แต่จะมีอายุยืนยาวเพื่อมีโอกาสได้สร้างและสะสมคุณงามความดีได้นานๆ ส่วนคนที่ร่ำรวยด้วยการประกอบอาชีพไม่สุจริต มักจะประสบเคราะห์กรรมทำให้เสียชีวิตก่อนเวลาอันควร เฉกเช่นเดียวกับเศรษฐีท่านนี้ที่ได้เงินมาจากการค้าอาวุธสงคราม ตัวเองไม่ได้ไปฆ่าใคร แต่สินค้านั้นนำไปใช้ประหัตประหารชีวิตมนุษย์ ก็ต้องชดใช้กรรมเหมือนกัน จึงต้องเสียชีวิตก่อนเวลาอันควร ถ้าจะเปรียบเทียบกับอาชีพค้าขายเนื้อสัตว์หรือผู้บริโภคก็ตาม แม้ไม่ได้ฆ่าสัตว์เอง แต่ขายหรือนำมาบริโภค ก็ย่อมต้องรับเคราะห์กรรมเช่นเดียวกัน จะมากหรือน้อยเท่านั้น สำหรับคนยากจนนั้น ถ้ารู้จักความพอเพียง ไม่ละโมบโลภมาก ดำเนินชีวิตในลักษณะที่เรียกว่า นกน้อยทำรังแต่พอตัว รู้จักประหยัดอดออม ทำมาหากินด้วยความสุจริต หมั่นทำบุญสร้างกุศลบ้าง แค่นี้ชีวิตก็มีความสุขแล้ว โอกาสที่ชีวิตจะเจริญรุ่งเรืองในภายภาคหน้า จึงดีกว่าคนที่ร่ำรวยด้วยการทุจริตคอร์รัปชันหรือประกอบอาชีพที่เป็นมิจฉาวณิช ดังนั้น คนเราถ้าตัดความโลภได้ ความอยากทั้งหลายอันได้แก่ความอยากมีอยากได้อยากเป็นในลาภยศ สรรเสริญชื่อเสียงก็จะบรรเทาเบาบางลงไป ไม่ต้องตกหลุมพรางในเรื่องนี้ 2. ตกเป็นทาสอารมณ์ อารมณ์อันได้แก่รักโลภโกรธหลง มักจะบังเกิดขึ้นในชีวิตประจำวัน ธาตุอารมณ์ที่สำคัญก็คือกามราคะ คำว่ากามหมายถึงของรักของหวง หรือของอันเป็นที่รัก ส่วนคำว่าราคะหมายถึงของสวยงามน่ายินดี กามราคะจึงหมายถึงสิ่งสวยงามที่เป็นของหวงของรัก กามราคะเกิดจากกิเลสที่สำคัญก็คือความหลง เช่น หลงตนเอง หลงในความสวยงาม หลงในทรัพย์สมบัติ ชายหญิงที่เกิดอารมณ์ถูกใจกันและกัน ก็เป็นความรักธรรมดา แต่มีมากขึ้น ยึดติดในอารมณ์มากขึ้น ว่าเป็นของของเรา เป็นของรักของหวงของเรา ไม่อยากให้ใครมาแย่งไป จะเก็บไว้ครอบครองคนเดียวก็กลายเป็นความหลงไป ใครมาแย่งไปก็โกรธแค้น เช่นเดียวกับทรัพย์สินข้าวของต่างๆ ก็เป็นของรักของหวงเช่นกัน ใครขโมยไปก็เสียใจ โกรธแค้นแสนสาหัส ยิ่งรักมากก็ยิ่งเครียดแค้นมากเป็นธรรมดา กามราคะเกิดขึ้นได้ในทุกเพศทุกวัยทุกเวลา คนที่ชอบสะสมเพชรนิลจินดา สะสมโฉนดที่ดิน สะสมพระเครื่อง ต่างก็เกิดกามราคะในสิ่งนั้น สตรีที่ชอบเสริมสวยทำศัลยกรรมพลาสติก เสริมจมูกทำตา ดึงหน้าที่เหี่ยวย่นให้ตึง ทำหน้าอกที่มีขนาดเล็กให้โตขึ้น ก็เป็นเพราะความหลงในตัวเอง อารมณ์ก่อนที่จะไปทำศัลยกรรมต่างๆนั้นก็เกิดความโลภ คืออยากมีหน้าตาที่สวยงาม มีสวดทรงดี เพราะเห็นคนอื่นเขาทำและดูดี ก็อยากจะเป็นอย่างเขาบ้าง เลยต้องเสียเงินเสียทองไปทำหน้า ตา จมูก หน้าอก ให้ดูดีตามที่สังคมมนุษย์เขานิยมกัน บางครั้งโชคไม่ดีผู้ทำศัลยกรรมไม่มีความรู้ความชำนาญพอ ก็อาจเกิดผลเสีย เช่นเกิดแผลเป็น เกิดอาการแทรกซ้อน เช่นทำหน้าอกให้โตขึ้น ผ่าตัดไม่ดี ไม่สะอาดพอ หรือฉีดสารที่เป็นอันตรายเข้าไปในหน้าอกแล้วเกิดอักเสบขึ้น จนต้องตัดหน้าอกทิ้งไปก็มี สำหรับเด็กวัยรุ่นในปัจจุบันนี้มักนิยมใช้โทรศัพท์เคลื่อนที่ หรือมือถือ หรือแท็บเล็ต โดยเฉพาะรุ่นใหม่ที่สามารถใช้งานได้หลายอย่าง เช่นเล่นไลน์ได้ ดูทีวี ดูหนังดูละครได้ เล่นเกมได้ ก็มักจะพะวง แต่เล่นกับของเล่นชนิดนี้ แต่ละวันไม่ทำอะไร ได้แต่จิ้มโทรศัพท์มือถือ แชทกับเพื่อนคนนั้นคนนี้ที คุยกันแต่เรื่องไร้สาระ เสียเวลาทั้งวัน เรียนหนังสือไม่รู้เรื่อง การเรียนจึงตกต่ำไป เด็กที่พ่อแม่คอยกวดขันและไม่หัวดื้อ เชื่อฟังพ่อแม่ในเหตุผลต่างๆ ก็พอจะเข้าใจถึงผลเสียอยู่บ้าง จึงรู้จักใช้เครื่องมือสื่อสารเหล่านี้ในเวลาที่เหมาะสม และในเรื่องที่เป็นประโยชน์ จึงไม่รบกวนการศึกษาเล่าเรียน เครื่องมือเหล่านี้ถ้าเด็กไม่รู้จักใช้ในทางที่ถูกต้อง ก็ถือว่าเป็นภัยร้ายในวัยเรียนทีเดียว สิ่งนี้คือความหลงในเทคโนโลยี ซึ่งรวมไปถึงการเล่นเกมคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะ ในร้านเกมต่างๆที่มีอยู่ดาษดื่นในชุมชน และแม้แต่ในชนบทที่ห่างไกลก็ยังมีให้เด็กเล่น บางครั้งพ่อแม่ห้ามก็โกรธ หรือไม่พ่อแม่ก็โกรธเสียเอง เพราะลูกไม่สนใจเล่าเรียน ไม่สนใจทำการบ้าน การเรียนก็ตกต่ำไปเรื่อยๆ นี่คือปัญหาของการไม่รู้จักใช้เทคโนโลยี และที่สำคัญคือตกเป็นทาสอารมณ์ของความอยากสนุกสนานของเด็กนั่นเอง 3. คลั่งไคล้ราคะตัณหา การคลั่งไคล้ราคะตัณหาคือการมีอารมณ์หมกมุ่นในทางกามราคะ ที่เกี่ยวข้องกับเพศสัมพันธ์ที่มีมากเกินไปหรือผิดปกติ คนพวกนี้วันๆก็คิดแต่เรื่องบนเตียง ตามปกติมักจะเป็นกับชายมากกว่าหญิง ตามธรรมชาติของคนนั้นเมื่อเริ่มเป็นหนุ่มสาวจะมีฮอร์โมนเพศเกิดขึ้นในร่างกาย จึงกระตุ้นให้เกิดอารมณ์เพศ ชายชอบหญิง หญิงชอบชาย แม้กระทั่งหญิงชอบหญิง ชายชอบชายก็ตาม ซึ่งเป็นธรรมชาติของสัตว์โลก เมื่อถึงเวลาก็จะต้องมีการสืบพันธุ์ขยายเผ่าพันธุ์ให้ดำรงคงอยู่ อย่างไรก็ตามมนุษย์เราได้ชื่อว่าเป็นสัตว์ประเสริฐ มีประเพณีวัฒนธรรมอันดีงาม จะสมสู่กันแบบสัตว์ทั่วไปไม่ได้ จึงต้องสกัดกั้นอารมณ์ไม่ให้มีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควร เมื่อถึงเวลาที่พร้อมกันทั้งฝ่ายชายฝ่ายหญิงจึงกำหนดพิธีหมั้นแต่งงาน เป็นสามีภรรยากันโดยถูกต้องตามประเพณีและตามกฎหมาย การมีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควรเกิดขึ้นเนื่องจากอารมณ์ปรารถนาทางเพศที่ไม่อาจระงับยับยั้งได้นี้ สืบเนื่องมาจากความสนุกสนานที่หนุ่มสาวต่างชอบไปเที่ยว มีทั้งสถานเริงรมย์ต่างๆ เช่นผับ ดิสโก้เทค ไนท์คลับ บาร์ และแม้แต่คาราโอเกะ ก็เป็นจุดเริ่มต้น ประกอบกับของมึนเมาและสิ่งเสพติดที่มักจะเป็นของคู่กันกับสถานเริงรมย์เหล่านั้น ที่ทำให้คลองสติไม่อยู่ จึงมักจะลงเอยด้วยการมีเพศสัมพันธ์ เมื่อเกิดขึ้นครั้งแรกแล้วก็จะมีครั้งต่อๆไป บางครั้งมีการสลับคู่ไปเรื่อยๆ ที่เรียกว่ามั่วเซ็ก ซึ่งกล่าวได้ว่าเป็นการคลั่งไคล้ราคะตัณหานั่นเอง เรื่องนี้ถือเป็นภัยร้ายแรงสำหรับวัยรุ่นวัยเรียนที่อาจทำลายชีวิตอนาคตได้ทีเดียว ดังนั้นพ่อแม่ผู้ปกครองจะต้องคอยดูแลลูกหลานวัยรุ่นให้ดี ให้อยู่ในขอบเขตที่พอเหมาะ ที่สำคัญตัวเด็กเองจะต้องมีสติ รู้จักระงับ ยับยั้งชั่งใจ และเชื่อฟังผู้ใหญ่ โดยเฉพาะสตรีวัยรุ่น ไม่ควรทำอะไรที่เสี่ยงหรือล่อแหลมต่อการคุกคามทางเพศของผู้ชาย เช่นการแต่งกายที่โชว์สัดส่วนของร่างกาย ไม่ไปในสถานที่ที่เปลี่ยว ไม่ไปเที่ยวยามค่ำคืนตามสถานเริงรมย์ต่างๆ เพราะกลางคืนคือเวลาของมารร้ายที่ทำให้ต้องตกหลุมพรางของราคะตัณหาได้ง่าย การคลั่งไคล้ราคะตัณหายังเกิดขึ้นได้ ทั้งในคนหนุ่มสาววัยทำงาน วัยกลางคน ส่วนในวัยสูงอายุคือตั้งแต่ 60 ปีขึ้นไปนั้นมักจะมีน้อย การกระทำผิดทางเพศในวัยทำงานและวัยกลางคนนี้ มักจะเกิดขึ้นในหมู่คนที่อยู่ในสังคมระดับเดียวกัน หรือเป็นระยะที่พอมีเงินทองบ้าง จึงอยากสนุกสนานตามประสาของปุถุชน ชอบท่องเที่ยวยามราตรี ใช้เงินทองซื้อความสุขต่างๆ รวมทั้งความสุขทางเพศ จึงมักจะเกิดปัญหาต่างๆ เช่นประพฤติผิดในลูกเขา เมียเขาหรือสามีเขา บางครั้งถึงกับทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียง จนถึงกับต้องออกจากงานก็มี มีคำกล่าวว่า บุคคลที่เป็นคนดีมาตลอด ถ้าประพฤติผิดลูกเมียเขาแค่ครั้งเดียว ความดีทั้งหลายที่เคยทำมาจะหายไปหมดทันที ดังนั้นจึงต้องระมัดระวังตนเองให้ดี ที่สำคัญจะต้องมั่นคงในศีลและปฏิบัติศีลห้า โดยเฉพาะศีลข้อ3 ให้ละเว้นการประพฤติผิดในกาม จะได้ไม่ต้องตกหลุมพรางนี้ ในอาณาจักรธรรม สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ประทานโอวาทแก่ศิษย์อนุตตรธรรมอยู่เสมอว่า ให้บำเพ็ญในเรื่อง3บริสุทธิ์ 4เที่ยงตรง และหนึ่งในเรื่องบริสุทธิ์ก็คือชายหญิงบริสุทธิ์ คือไม่ข้องเกี่ยวกันในทางชู้สาว ไม่ว่าจะอยู่ในสถานธรรม หรือเดินทางไปเผยแพร่ส่งเสริมธรรมก็ตาม หญิงชายที่ไม่ใช่สามีภรรยากันจะเดินทางหรืออยู่ด้วยกันสองต่อสองไม่ได้ ทั้งนี้เพื่อไม่ให้เป็นเหตุแห่งครหานินทา และเหตุแห่งความสัมพันธ์ในลักษณะชู้สาวเกิดขึ้น อันเป็นการผิดต่อจริยะของผู้บำเพ็ญธรรม นับเป็นหลุมพรางที่สำคัญสำหรับผู้บำเพ็ญธรรมทีเดียว เรื่องราคะตัณหานี้แม้ในทางวงการศาสนาก็มีให้เห็น พระสงฆ์บางรูป โดยเฉพาะพระดังๆที่มีคนศรัทธามากๆ และมีอายุยังไม่มากนักก็มักจะเกิดเรื่องเสียหายด้วยราคะตัณหากับโยมผู้หญิง ซึ่งมีตัวอย่างให้เห็นอยู่ พระพุทธองค์จึงได้ทรงเน้นมากในเรื่องราคะตัณหานี้ ซึ่งจะทำให้เสื่อมเสียกับเพศพรหมจรรย์ได้ พระสงฆ์รูปใดทำผิดในเรื่องนี้จะต้องถูกจับสึกให้ลาสิกขาจากสมณเพศในทันที เพราะถือเป็นความผิดที่ร้ายแรงสำหรับสงฆ์ การบรรเทาเบาบางในเรื่องอารมณ์ของราคะตัณหานี้ พระพุทธองค์ทรงแนะนำให้พิจารณาในเรื่องการพิจารณาร่างกายว่าไม่ให้ยึดติดในตัวตนของตนของผู้อื่น ให้พิจารณาว่าร่างกายเป็นเพียงธาตุทั้งสี่มาประชุมกัน เราเป็นเพียงผู้มาอาศัยอยู่ชั่วคราวเท่านั้น และไม่มีอะไรส่วนไหนของร่างกายที่จะคงความสวยงามเป็นที่มากน่าพึงใจได้ตลอดไป หรือกายที่เราเห็น เป็นแต่ของปลอมเท่านั้น เมื่อนานเข้าก็ย่อมจะต้องเสื่อมสภาพไป ผิวหนังเหี่ยวย่น หน้าตาเป็นริ้วรอย รูปร่างก็เปลี่ยนไป ผมก็ขาวขึ้น หาความงดงามที่จะเกิดอารมณ์ใคร่อย่างใดมิได้ นอกจากนี้ก็ให้พิจารณาอสุภกรรมฐาน คือย้อนมองส่องตนให้เห็นว่าร่างกายมีแต่ปฏิกูล คือสิ่งสกปรก น่ารังเกียจทั้งหลายทั้งภายนอกและภายใน หาความน่ารักน่าใคร่ตรงไหนมิได้เลย นี่คือการเจริญวิปัสสนาภาวนาในทางพระพุทธศาสนา ในทางอนุตตรธรรมนั้น ให้ใช้กายสังขารที่เป็นของปลอมนี้ในการปฏิบัติบำเพ็ญ ที่สำคัญคือการบำเพ็ญจิต ให้ถึงซึ่งสภาวะธรรม เห็นทุกสรรพสิ่ง ตามความเป็นจริงของชีวิต เมื่อรู้แจ้งเห็นจริงแล้ว ความกำหนัดจึงค่อยๆคลายลง ไม่ตกเป็นทาสของอารมณ์ให้ต้องคลั่งไคล้ราคะตัณหาอีกต่อไป 4. ลุ่มหลงอบายมุข อบายมุขต่างๆ ตั้งแต่สุรายาเมา บุหรี่ สิ่งเสพติด เกม การพนัน คือเหตุแห่งความเสื่อมของชีวิต หรือคือทางแห่งความฉิบหาย ซึ่งเป็นหลุมพรางลวงล่อให้ชีวิตตกต่ำลงทั้งสิ้น แม้แต่การพนันที่ถูกกฎหมายคือสลากกินแบ่ง และไม่ถูกกฎหมายคือหวยใต้ดิน ก็เป็นเหตุให้คนลุ่มหลงเกิดความโลภอยากรวยด้วยวิธีลัด วันๆไม่ต้องทำอะไร มุ่งแต่จะไปหาอาจารย์ใบ้หวยให้เลขเด็ดๆ บางคนก็ไหว้ผีสางเทวดา ให้บอกใบ้เลขเด็ด บางคนก็ไปขูดตามต้นไม้ที่ประหลาดให้เกิดเลขเด็ดขึ้นมา ซึ่งดูแล้วชีวิตที่ผ่านไปวันๆหาคุณค่าอะไรไม่ได้เลย น่าเสียดายที่ได้เกิดมาเป็นคน ได้พบพระพุทธศาสนา แต่มิได้สนใจศึกษาหลักธรรมให้เข้าใจอย่างแจ่มแจ้ง ในเรื่องของการพนันนี้มีคำกล่าวว่า โจรปล้น10 ครั้งไม่เท่าไฟไหม้ครั้งเดียว และไฟไหม้10 ครั้งก็ยังไม่เท่ากับการลุ่มหลงในการพนัน เมื่อผีพนันเข้าสิงจิตใจก็จะหมกมุ่นแต่เรื่องการพนัน ไม่รู้จักทำมาหากิน ชีวิตทั้งชีวิตจึงดูไร้ค่า ชะตาชีวิตมืดมน เป็นที่น่าเวทนายิ่งนัก ผู้ที่รับวิถีธรรมแล้ว ถ้าจะปฏิบัติบำเพ็ญให้ดี จะต้องละเลิกอุปนิสัยความเคยชินที่ไม่ดี โดยเฉพาะการลุ่มหลงอบายมุขให้หมดสิ้น มิฉะนั้นคงไม่อาจปฏิบัติบำเพ็ญไปได้ตลอดรอดฝั่ง ในศีลข้อที่5นั้น พระพุทธองค์ทรงชี้แนะให้สาธุชน พึงละเว้นการดื่มสุราเมลัย และของมึนเมาทั้งหลาย แต่ปัจจุบันยังมียาเสพติดชนิดต่างๆเข้าไปรวมด้วย ทั้งฝิ่น เฮโรอีน กัญชา ยาบ้า ยาอี และอื่นๆ เมื่อใดที่คนกินหรือเสพเข้าไปก็จะไปทำลายระบบประสาท สติสัมปชัญญะจึงเสียไป เป็นเหตุให้เกิดผลร้ายทั้งกับตนเองและผู้อื่นตามมา เด็กและวัยรุ่นปัจจุบันมักชอบเล่นเกม จนติดเหมือนกับยาเสพติดเหมือนกัน เพราะวันๆไม่ทำอะไรเอาแต่เล่นเกม ทั้งเสียเวลาเสียสมองและปัญญาไปกับการเล่นเกม เกมบางชนิดทำให้เด็กมีจิตใจโหดร้ายมุทะลุดุดัน เช่นเกมที่มีการยิงการฆ่ากัน นอกจากนี้เกมยังสอนให้เด็กเห็นแก่ตัว คือจะเอาแต่ชนะอย่างเดียว ที่สำคัญเกมบางอย่างยังมีการพนันร่วมด้วย ทำให้เสียเงินทองโดยไม่รู้ตัว เด็กที่เล่นเกมและติดเกมจนกระทั่งเสียการเรียนและชีวิตในอนาคตมีตัวอย่างให้เห็นมากมาย แม้จะเคยมีผลการเรียนดี เคยขยันอ่านหนังสือ ขยันเล่าเรียน แต่พอติดเกมผลการเรียนตกต่ำจนถึงกับสอบตก ชีวิตในอนาคตมืดมนทันที ดังนั้นจึงกล่าวได้ว่าเกมคอมพิวเตอร์คือสาเหตุแห่งความเสื่อมของชีวิตเด็กและเยาวชนทั้งหลาย ซึ่งทั้งพ่อและแม่และโรงเรียนจะต้องร่วมมือกันกวดขันเด็กๆที่เล่นเกมคอมพิวเตอร์ หรือแท็บเล็ตรวมทั้งมือถือสมาร์ทโฟน ที่แม้ว่าจะเป็นเครื่องมือที่อำนวยประโยชน์ในด้านการศึกษาอยู่บ้าง แต่ขณะเดียวกันถ้าใช้ผิดวัตถุประสงค์ ก็ก่อให้เกิดโทษมหันต์ทีเดียว ดังนั้นผู้บำเพ็ญธรรมจะต้องมีสติ รู้เท่าทันในหนทางสู่อบายทั้งหลาย และรู้จักใช้ปัญญา แก้ไขข้อบกพร่องในนิสัยส่วนตัวที่ไม่ดีต่างๆ ตนเองต้องละเลิก การลุ่มหลงในอบายมุขทั้งหลาย รวมทั้งดูแลบุตรหลานคนในครอบครัวให้ดี อย่าให้ตกลงไปในหลุมพรางเหล่านี้ มิฉะนั้นการปฏิบัติบำเพ็ญธรรมก็คงจะลุ่มลุ่มดอนดอนไปไม่ถึงไหน หรือมิฉะนั้นก็ออกนอกลู่นอกทาง ไม่สามารถกลับคืนสู่อนุตตรภูมิได้ จึงเป็นที่น่าเสียดายยิ่งนัก สรุปแล้วในโลกนี้ สิ่งที่คอยขัดขวางความเจริญความสำเร็จของชีวิต ซึ่งได้แก่ลาภยศสรรเสริญชื่อเสียงธาตุอารมณ์ การคลั่งไคล้ราคะตัณหา การลุ่มหลงอบายมุข ซึ่งเป็นสี่หลุมพราง ก็อยู่ที่ตัวเรานะมันจะคอยดักให้ผู้คนหลงเวียนวนอยู่ในกิเลสตัณหาทำให้ชีวิตและจิตใจตกต่ำไม่สามารถพ้นจากทุกข์ทั้งหลายได้ จึงต้องว่ายวนอยู่ในทะเลทุกข์เวียนว่ายตายเกิดอยู่ตลอดไป ผู้มีสติและปัญญาเท่านั้นจึงจะสามารถแยกแยะสิ่งดีชั่ว และสามารถลอดพ้นจากหลุมพรางทั้งสี่นี้ได้ ดังนั้นผู้รับวิถีธรรมแล้วควรต้องใช้คุณวิเศษของจิตธรรมญาณตนเอง พินิจพิจารณาหลีกเลี่ยงหลุมพรางทั้งสี่ให้ได้ หนทางการปฏิบัติบำเพ็ญในภายภาคหน้าจึงจะราบเรียบไม่มีขวากหนามหลุมบ่อที่จะทำให้สะดุดหรือล้มลง จนทำให้ไม่สามารถไปถึงจุดหมายปลายทางตามปณิธานของแต่ละคนได้ เมื่อทุกท่านได้ศึกษาเรื่องสี่หลุมพรางไปแล้ว ก็ขอให้นำความรู้เรื่องนี้ไปพิจารณาศึกษาทบทวนใคร่ครวญเพราะทั้งสี่หลุมพรางทำให้จิตตกต่ำจนไม่สามารถปฏิบัติบำเพ็ญได้ ผู้บำเพ็ญทุกๆท่านจึงสมควรหลีกเลี่ยง ไม่หลงเพลินเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับหลุมพรางทั้งสี่ที่สุดนี้ก็ขอให้ทุกๆท่านที่มาศึกษาร่วมกันมีความเจริญในสุขและเจริญในธรรมยิ่งยิ่งขึ้นไปขอขอบคุณและสวัสดี